ตำหยังอีกเนาะปอกๆ บัดทีนี้
โอ้ สิตำขนมจีนหมูยอพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่จ้ะ
ใส่
เม็ดกระถิน อันนี้พริกกระเทียม น้ำตาลน้อย
ใส่น้ำตาลไปก่อน
ๆ มันค่อยจะไม่กระเด็น
นี่หมูยอข้าวปุ้น นี่ผักเกษตร ผักกระถิน
เม็ดจ้ะ เม็ด
เออ เม็ดนั่นล่ะ
เม็ดผักกระถิน มาเด้อพี่น้อง ไผสิกินนำยายหนิง กะปินิดหน่อยพี่น้องเอ๋ย ให้มันมีความกลมกล่อมจักหน่อยนะจ๊ะ แต่ผู้ลางคนบ่มักก็บ่ใส่จ้ะ น้ำตาลก็เหมือนกันเด้อ อันนี้เคี่ยวๆ หน่อย มะนาวนิดๆ เห็นบ่น้อ น้ำบักขามพี่น้องเอ้ย ขุ่นดีคักดีนะ ฟ้าวใส่หลาย ชูรสจ้ะ ใครไม่มักก็ใส่แต่น้ำตาลนะจ๊ะ ยายหนิงก็ขาดไม่ได้จ้า น้ำปลา ปลาร้าจ้ะพี่น้อง แซ่บนัวไปด้วยกัน เห็นหน้าก็กินโลดยายหนิงก็ได้ เดี๋ยวชิมก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวอย่าบอกไผเด้อ เรียบร้อยพี่น้อง นี่จ้ะหมูยอ ใส่ลงไปจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ใส่
บลกโปกเป๊ก นี่จ้ะ ขนมจีน เป้ง ไผมักเผ็ดก็ใส่พริกหลาย ตำอนุบาลบ่ใส่ก็มี ก็แซ่บคือกันจ้ะ รสชาติแซ่บเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายหนิงจะเทแล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถินนะจ๊ะ วาดบึ้มลงไปพี่น้อง ว้าย อ้วนรัวสินอ้วนรัวสิน พี่น้อง เรียบร้อยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องใกล้พี่น้องไกล ยายหนิงพาชิม พ่อนาเป็นกินพี่น้องเอ๋ย นี่เด้อนี่เด้อ <laughs> มาจ้า แซ่บด้วยกัน ตำข้าวปุ้นใส่หมูยอพี่น้องเอ๋ย โรยด้วยเม็ดกระถิน มื้อนี้เด้อพี่น้องยม กินคนเดียวจ้ะ กบเมืองสีไม่กินด้วย ก็เลยใช้มือหยุมได้พี่น้อง หลายอีดีพี่น้อง เนี่ย กระถิน มาเด้อจ้ะ หวานน้ำมะขาม แซ่บนัวจ้ะพี่น้อง หอนเอา พี่น้องเอ้ย ไข่แหน่บ่เผ็ดมื้อนี้ ซื้อบักพริกเจ้าไหม <laughs> เผ็ดเอาละให้ ลองเปลี่ยนเจ้ากันนะสนะ แซ่บพี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆ ทิ่มเปะลง สะเด็ดน้ำเราก็มาตำ แต่ผู้มักเนาะจ้ะ ตำก็ได้ยำก็ได้ ทอดก็ดี กินตามใจปากเขานั่นแหละ เลาะหาหน่อไม้สด บ่เห็นมื้อนี่ คันแม่นแกงก็สิได้แกงหน่อไม้ถุงคือเก่า แต่มันก็จะแซ่บอยู่จ้ะ นานๆกินที หอมแซ่บพี่น้อง ว่าน้ำปลาร้า เม็ดกระถินยายหนิงไหม ปวดพอ ขอซ่อนนะจ้า ขอซ่อนน้ำตักกล่องพี่น้อง ตรวจหลายๆยายหนิงลืมเอามา ว่าจะใส่มือหยุมเอา มันหยุมบ่ได้ซะแล้วบัดนี้เม็ดกระถินเนาะ อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ เผ็ด เผ็ดแซ่บพี่น้อง ตอนแรกว่าจะบ่เผ็ด ฮ้อนเอ้า ฝนตกได้ก็เป็นเอา มันทั้งบ้านเขาเฮ็ดก็สิออกเนาะ สะออนแต่เขาเจ้าไปหาเก็บเห็ดเพาะ อยากเด้เนาะ ไปบ้านก็สิไปแวะ ตลาดบ้านเดือ บ่รู้พี่น้องของกิน ของบ้านๆของ เมื่อนั้นปรากฏว่า เห็นก้อยอยู่ไสเนาะ ที่คิดออกอยู่ เอามาหนึ่งใส่บักเกลือ เผ็ดเลยพี่น้อง เผ็ดนำก้น เปลี่ยนเจ้าก็เผ็ดคือเก่า <laughs> พริกเนาะ พี่น้องเพิ่นอยู่ไกลบ้าน ต่างประเทศ บ่ค่อยได้กินแบบนี้เนาะจ้ะ เม็ดกระถินนี่ก็หากินยากอยู่เด้ กินคักกินแน่พี่น้องเอ้ย แก้มโยดออกโยดออก หิวบัดเนี้ย กินขนมกินนมฮองท้อง เหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่เบิดดอก เอาไว้ ท้องบกว่างก็ค่อยกินไป ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อจ้ะ เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำจ้ะ แจ้งเตือนคลิปใหม่เนาะ พี่น้องที่เพิ่น FC ใหม่ ก็ให้กำลังแรงใจเข้ามา แล้วก็พี่น้องที่เพิ่นกำลังทำช่องใหม่ๆ เนาะจ้ะ สู้ๆ ไปนำกันนี่ล่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ ลาพี่ลาน้องเด้อจ้ะ ยายหนิงไปแล้ว พ้อกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ